สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz ขอเสนอ ข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกกล่าวไว้ว่า ไม่มีอะไรที่เราสะสมแล้วไม่เป็นภาระ ยกเว้นความดี